วันนี้ครับผมจะพาทุกท่านนะฮะมาหล่อเสานะฮะเสา เสาเล้านะฮะหรือเสายุ้งข้าวนะครับผมหน้าห้าครับความยาวสามเมตรหกสิบนะครับ โอเคครับก็แกะแบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมต่อไปก็จะมาเช็คดูครับผม นี่ครับบาร์โฟมของเรานะ ก็สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong อีกเช่นเคยนะผม วันนี้ครับผมจะพาทุกท่านนะมาหล่อเสานะฮะเสา เสาเล้านะฮะหรือเสายุ้งข้าวนะครับผมหน้าห้าครับความยาวสามเมตรหกสิบนะครับ มีการบากขางด้วยนะบากขางบากตรงเสียด้วยนะครับ ก็บากเยอะเลยทีเดียวนะครับก็นี่ครับเหล็กที่ลูกค้าสั่งครับผมเป็นตัว
Okay.
DB สิบสอง นะฮะ SD สามสิบ นะฮะเป็นเหล็กข้ออ้อยนะฮะข้ออ้อยเบานะ นี่ครับ เป็นเหล็กข้ออ้อยนะฮะทั้งเส้นนะครับผม ทั้งเส้นเลยบาร์ข้างบนก็จะโค้งหัวไว้นะครับผมเพื่อที่เราจะทำการดัดบาร์นะครับ นี่ใส่บาร์เหล็กนะแต่บาร์เหล็กของเรานะ ลูกค้าบาร์ไม้ข้างบนเนี่ยลูกค้าสั่งเป็น บาร์สามสิบทั้งหมดนะครับชุดเครื่องบนสามสิบ แต่ผมมันเป็นบาร์สิบสี่ผมต้องต่อโฟมขึ้นไปอีกสองเซนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับวิธีการเข้าบากนะ
Okay.
ก็ไอเสาเป็นก้อนท่อนแค่นี้ไม่ต้องตกใจนะว่าเป็นอะไรนะ มันเป็นเสาสเตย์ดึงกำแพงผมนี่ครับ นี่แหละเสาสเตย์ดึงกำแพงนะ ก็ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังทีหลังนะฮะส่วนกำแพงเข้ามาเดี๋ยวผมจะทำการ ดัด พวก ทำหล่อเสาให้ดูก่อนนะฮะคลิปนี้นะครับผม โอเคครับก็แบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ต่อไปก็จะเดี๋ยวเอาเหล็กมาดามนะเหล็กมาดามใส่ตรงบ่าของเรานะเสร็จแล้วก็ จะทำการลองให้ทุกท่านได้เห็นกันนะครับผมเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวจะได้ดูตอนเก็บแบบด้วยนะครับผมตอนนี้ช่างก็กำลังมาทำแล้วครับเชื่อมแล้วครับผมเชื่อมสเตย์รัดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาปูนมาใส่ของเรานะครับผมแล้วก็จะเทให้ดูนะครับผม
Perfect. Perfect.
โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับการหล่อเสา เล้าหรือเสายุ้งข้าวนะครับผมก็เสร็จแล้วนะเหลือแต่ปาดแต่งแล้วก็มาแกะแบบดูตอนเย็นครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันตอนเย็นเลยนะครับผม
Okay.
ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับผมตอนนี้ช่างก็ มาทำงานแล้วครับดึงสเตย์แล้วครับผมโน่นกำลังเชื่อมเลย อ่าเชื่อมแล้วก็เทตีนข้างล่างนะ ตอนนั้นเดี๋ยวจะมารีวิวทีหลังนะช่างมนบอกว่ายังไม่พร้อมนะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวอีกหกชั่วโมงครับมาเจอกันนะฮะ ก็สวัสดีตอนเช้าเลยนะครับผม เวลาผ่านมาเร็วเมื่อวานนี้มีธุระนะผมก็เลยไม่ได้ อยู่แกะแบบนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ก็เราจะแกะแบบให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาแกะแบบดูกันเลยนะเพราะว่า ก็น่าจะแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับแห้งเรียบร้อยแล้วครับเช้าแล้วนะปกติหกชั่วโมงก็แกะแล้วนะครับตอนนี้ก็ เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเรามาเช็คความเรียบร้อยกันครับผม โอเคครับก็แกะแบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมต่อไปก็จะมาเช็คดูครับผม นี่ครับบาร์โฟมของเรานะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับผมเป็นบาร์โฟมบาร์ตัวนี้จะเป็นบาร์ เอ่อตรงครับผมตรง ตัวข้างล่างจะเป็นขางนะ ข้างล่างจะเป็นขางเขาว่าขางเขาบอกว่าเอาขางสั้นขางสั้นก็คือขางต้องไปตาม ตามคือนะครับขางต้องไปตามคือ มันมีสองลักษณะคือขางไปตามคือกับขางไปตามอาเสนะครับ มีสองแบบนะครับ
Okay.
นี่ครับหลังจากเจาะ ออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ มันเป็นบากลึกนะ บากลึกแล้วก็ ตรงนี้มันจะ มันจะกิ่วมาก ภาษาอีสานเขาเรียกว่ากิ่ว หรืออ่าภาษากลางก็จะออกประมาณแนวมันคอดนะครับ มันเล็กนะ ตรงนี้ ถ้าออกตอนนี้ตรงนี้ร้าวนะตรงนี้ร้าวเลย นะครับ
Okay.
ดังนั้นเราต้อง เอ่อ เอานอนไว้ก่อนนะครับผมนอนไว้ก่อนสักประมาณสักวันสองวันนะจึงจะออกจากแบบได้นะครับ เสาที่มีการบากการอะไรเยอะๆนี่ เราไม่ควรเอาออกทันทีนะครับ ผ่านไปยี่สิบสี่ชั่วโมงก็อย่าเพิ่งเอาออกนะครับ ต้องปล่อยให้มันเซตตัวให้มันแห้งดีๆก่อนนะครับ จึงจะเอาออกได้นะครับ ส่วนบาข้างบนนะบาข้างบนก็จะเป็นมีสามบานะฮะมีบาคือตรงนี้ มีบาคือมีอเสแล้วก็มีจันทัน นะครับ มีสามบานะครับ ตัวนี้ผมกำลังแกะตัวอเสออกนะครับ นี่ครับ ไม้อเสหรือไม้คอนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ตัวที่เราเสริมโฟมเข้าไปนะนี่เห็นไหม เพราะว่าบ่ามันไม่ถึงสามสิบเซน ดังนั้นเราต้องเสริมโฟมให้ได้บ่าสามสิบเซนเพราะว่า ไม้ของลูกค้าเขาบอกว่าเป็นไม้หน้าสิบห้านะครับหน้าสิบห้าเซน นะ นี่ครับบ่าของเรามันเป็นบ่าสิบสี่เซนนะ ก็ต้องบ่า จันทันสิบห้าบ่าคือสิบห้าอาเซก็สิบห้าครับชุดเครื่องบนเป็นสิบห้าเซนทั้งหมดนะครับ จะมาประมาณนี้ครับผม นะอันนี้ก็เหมือนกันนะก็จะประมาณนี้นะ อีกวันสองวันครับจึงจะเอาออกจากแม่แบบเราได้นะ นี่ครับ นะอีกวันสองวันครับ ก็โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับการหล่อเสานะฮะเสาเล้าหรือเสายุ้งข้าวนะผม ก็มีทั้งหมดหกต้นนะฮะมีตัวที่หล่อสี่ต้นในแบบแล้วก็ตัวที่หล่อไว้แล้วสองต้นข้างหลังนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับผมถ้าใครสนใจในงานแบบนี้ครับฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ